สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ นะครับจะมาสื่อสารนะครับในเรื่องของ เรื่องราวของ Fingo เรานะครับ แต่ว่าก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สวนนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้หญ้าขึ้น เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติที่คือมันผสมผสานกันแล้วก็ทำให้ บรรยากาศดีนะครับ มีโอโซนนะครับ อันนี้เป็นมะเขือเห็นไหมฮะ นะครับ เห็นต้นหม่อนนี่ไหมครับนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ กับต้นนี้นะครับ ปลูกพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยฮะ ปลูกพร้อมๆกัน แต่ว่า ความโตต่างกันนะครับ ก็ ทำให้เรานึกถึงธรรมชาติของธุรกิจนะครับ ธุรกิจ Fingo นะครับเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มที่เอาห้างสรรพสินค้านะครับมาไว้ในมือถือ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ ช้อปปิ้งออนไลน์ได้ แล้วที่สำคัญถ้าเราอยากทำธุรกิจเราก็แชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครเป็น PS แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ ขอให้ขอบคุณคนที่ส่งลิงก์คนที่เชิญชวนพี่เลี้ยงที่เชิญชวนท่านเข้ามานะครับ ผมอยากจะฝากอย่างนี้ครับสำหรับคนใหม่ที่อยากเริ่มต้นนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกก็คือท่านควรศึกษาข้อมูลในคลิปที่พี่เลี้ยงแนะนำนะครับ หรือว่า YouTube ว่า Fingo คืออะไรยังไง ก่อนที่จะสื่อสารออกไปนะครับ เบื้องต้นคือศึกษาก่อนนะครับ ใช้เวลาสักเวลา อาจจะสัก1วันนะครับ ในการที่จะดูคลิปดูอะไรต่างๆ แล้วก็นะครับแล้วก็จัดการ กับรายชื่อที่ท่านมีนะครับ หมายถึงว่า เราต้องการเบื้องต้นเราต้องการ 10 คนที่จะ ทำให้เราเป็น AM เป้าหมายคือ AM นะครับ ถ้าเข้ามาก็คือมี 30 คนในทีม แต่ว่ามีเงื่อนไขเบื้องต้น 10 คนต้องเป็นคนที่เราแนะนำตรงนะครับ ซึ่ง ถ้าเราต้องการคน 10 คน เป็นธรรมชาติของธุรกิจนะครับ ก็เหมือนเราต้องค้นหานะครับ ค้นหาต้นไม้นะครับที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ ในดงของหญ้าของอะไรนะครับ แต่หญ้าก็มีประโยชน์ก็เหมือนกับ shopper นะครับที่เขามาเขาอยากซื้อของก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เขาก็ทำให้เรา เรียกว่ามีรายได้เข้ามานะครับ จากการที่เขาช็อป 10% พูดถึงลูกค้าธรรมดานะฮะ นั่นแหละครับ เบื้องต้นถ้าเราต้องการ 10 คน มันก็ต้องมีทรัพยากรที่มากกว่านั้นใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าท่านต้องการคน 10 คนที่มาอัปเกรดเป็น PS เราก็ต้อง มีการสื่อสาร มากกว่า 10 คนนะครับ ตามสถิติก็อาจจะประมาณสัก 1 ต่อ 3นะครับในนี้1 ต่อ 5อย่างเงี้ยครับท่านอาจจะต้องติดต่อสื่อสารสักอย่างต่ำๆสัก30 คน หรือว่า 50 คน แต่ว่าก่อนที่จะมี 50 คนเนี่ยก็ขอให้ท่านนะครับลองคัดรายชื่อนะครับในมือถือในอะไรของท่านออกมาก่อนว่า คนนี้นะครับ ก็เหมือนต้นไม้เนี่ยครับ คนนี้ ชอบแบบนี้นะครับ ต้นไม้หญ้า นะครับเห็นไหมบางอันมันก็ขึ้นมาโดยที่ว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมฮะ นะครับมันก็ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ บางคนอาจจะเห็นอาจจะปิ๊งเลยนะครับ เราส่งคลิปไปนะครับ หรือว่าเราพูดคุยเบื้องต้นนะครับ การพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราควรที่จะสื่อสารก่อนไม่ใช่ส่งลิงก์ไปเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีลิงก์เยอะนะครับ มีลิงก์ออนไลน์ ลิงก์การพนันเยอะแยะครับ บางคนก็ไม่กล้าที่จะคลิก เพราะว่า ก็เคยมีข่าวว่าเขาคลิกแล้วเขาก็ เสียเงินเสียทองนะครับ โดนดูดเงินในแบงก์อะไรเงี้ยครับ เราควรที่จะสื่อสารนะครับกับเพื่อนก่อนนะครับ เบื้องต้นเราเอารายชื่อของเราเนี่ยมาวิเคราะห์ก่อนสมมติว่านาย A เนี่ยนาย A มันชอบขายใช่ไหม ชอบขายนั่นขายนี่เราก็อาจจะสื่อสารไปว่ามีแพลตฟอร์มใหม่ๆนะ Fingo เนี่ย เราไม่ต้องข้อดีของการขายในนี้ก็คือเราไม่ต้องแพ็คของเองเราทำ dropship สามารถที่จะ ให้ทางบริษัท Fingo ส่งไปให้ลูกค้าเราได้เลย เราก็แคปเอาสินค้ามาขายนะครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับการ พูดคุยกับคนบางคนที่เขาชอบ มีนิสัยชอบขายอยู่แล้ว ชอบ กระตือรือร้นอยู่แล้วนะครับ เราก็สื่อสารไปอย่างเงี้ย กับคนบางคนนะครับ ทีนี้บางคนที่เขา ชอบช้อปปิ้งนะครับ เราก็ อาจจะเสนอไปในส่วนของ สินค้าใน Fingo นะครับ มัน หลากหลายนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ หลายหลายรายการนะครับ ก็จะถูกกว่าคู่แข่งนะฮะหรือว่า ข้อดีของการที่เธอมาช้อปปิ้งใน Fingo คือว่าหนึ่งเราได้เงินคืนด้วยนะครับ สามารถที่จะได้เงินคืน เยอะเลยนะ แล้วเธอก็ไปช้อปปิ้งต่ออย่างเงี้ยนะครับสำหรับบางคน แล้วที่สำคัญเราสามารถที่จะขยายร้าน เธอ ขยายร้านค้าแล้วได้เงินมาช้อปปิ้งต่อได้เลยนะทำเงินได้เลยครับสำหรับ เพื่อนๆบางคนที่เขาอาจจะชอบช้อปปิ้ง แล้วถ้าเกิดว่านะครับ บางคนที่เขาอยากทำธุรกิจ ใหญ่นะครับ ก็ มาเริ่มที่ step เหมือนเรานะครับ ก็มา เถียงตัวเองว่า ต้องการอะไร ใน Fingo หมายถึงว่าต้องการแค่ไหนนะครับต้องการเป็น AM มีรายได้วันละพันหรือเปล่าหรือต้องการเป็น AT มีรายได้วันละหมื่นขึ้นไปนะครับ ถ้าวันละหมื่นต้องการไว ก็ต้องมาเริ่มที่ต้นที่รายชื่อจำนวนมหาศาล แล้วก็2ส่วนนะครับ รายชื่อเป็นธรรมชาติที่เรารู้จักอยู่แล้วกับรายชื่อใน Facebook ในเหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนมหาสมุทรนะครับ รายชื่อที่เรารู้จักก็เปรียบเสมือนสระน้ำบึงน้ำที่ เรารู้จักอยู่ตามหมู่บ้าน ถ้าเกิดว่าเราต้องการเป็น AT หรือว่าต้องการมีรายได้วันละหมื่นขึ้นมันก็ต้องออกมหาสมุทรนะครับ มี AT ท่านหนึ่งท่านบอกต้องออกมหาสมุทรหมายถึงว่าออกทาง Facebook ออกทาง YouTube อะไรเงี้ย เราต้องสื่อสารออกไปนะครับจะใช้วิธีไหนท่านก็ลองไป ปรับ นะครับลองไปดูรุ่นพี่ดูอะไรเงี้ยครับเราเอามาปรับปรุง ใช้นะครับเราสื่อสารไลฟ์สดเหมือนเขาไหมนะครับได้ขายของ เหมือนคนที่เขาไลฟ์เราอาจจะไลฟ์พูดคุยเรื่องลา Fingo นะครับหรือว่า สินค้าที่มัน โปรโมชั่นนะครับสินค้าบางตัวนะครับในชุดอัปเกรด1599 บ้าง1899 บ้างนะครับตรงนี้ ก็ลอง วิเคราะห์ ตัวท่านเองแล้วก็ปรึกษากับพี่เลี้ยงดูนะครับ ปรึกษาพี่เลี้ยงดู ก็บางท่านใช้เวลา7วันนะครับในการที่จะมีทีมทั้งหมด30คน นะครับบางคนก็2อาทิตย์นะครับอย่างผมเองก็ประมาณ10กว่าวันนะครับ18-19 วันก็สามารถที่จะ นั่นได้ บอกตรงๆผม ใช้ออนไลน์ เขาเรียกว่า 100% หมายความว่าใช้เฉพาะโซเชียล เนี่ยหมายถึงว่าคนที่เรารู้จักเราก็ส่งข้อมูลไป ติดต่อไปนะครับอาจจะพูดคุยกับเขาก่อนนะครับ เราพูดคุยด้วยความจริงใจนั่นแหละครับ สิ่งสำคัญก็คือน้ำเสียงที่เราสื่อสารออกไป แล้ว อยากที่จะบอกว่าในเรื่องของ ความจริงใจนี่สำคัญจริงใจนี่หมายถึงนี้เราต้องปรับเซต ในเรื่องของเราก่อนว่า เราทำ Fingo เนี่ยนะครับเราต้องการก็จริงแหละนะครับเราต้องการรายได้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราญาติเราเขาเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้เขา มีเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ แล้วก็ทำ Fingo เนี่ยมันทำง่ายนะครับแค่แชร์ลิงก์ออกไปก็ทำได้เลยนะครับ เขาจะไม่มีโอกาส เจอหรือเจอแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาไม่เปิดใจมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าถ้าเขาทำเขาก็ สามารถสร้างครอบครัวเขาได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้เขาคือเขาได้นะครับเราต้องรู้สึกว่าเราเอาไปให้เขา ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอานะครับจะไปเอามากูจะได้375กูจะได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าความรู้สึกมันก็จะต่างกันนะครับ เราต้องปรับจูนตรงนี้ก็ได้นะครับพระท่านบอก ก็ยังไม่ต้อง คิดอะไรเยอะเราก็ลองแบบว่า คิดว่าพาจิตเราเนี่ยมันไม่ใช่โกหกเหมือนกับ ล่อมันให้บอกว่าฉันให้เธอนะฉันให้เธอนะ ซึ่งมันก็เป็นการให้จริงแต่ว่าตัวตนเราเนี่ยมันจะมีอัตตาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันเยอะนะครับ เราก็ต้องบอกว่าเรา เอาเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับบอกใจเราเนี่ยนะครับเวลาเราสื่อสารเราก็จะสื่อสารที่มันเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ต้องบอกว่าเพื่อนเรามีสิ่งดีๆอยากจะบอกเพื่อนนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสตัวนี้เบื้องต้นมันเป็นแพลตฟอร์มมาใหม่ชื่อ Fingo สมัครฟรี อย่างเงี้ยครับมันเป็นแพลตฟอร์มมาใหม่ช้อปปิ้งออนไลน์ เหมือนเขายกห้างมาในมือถือเราเราช็อปเราประหยัดเราแชร์ลิงก์ออกไปให้เพื่อนช็อปเราก็ได้ 10-15% มีแต่ได้กับได้เพื่อนแต่ไม่ต้องกังวลนะลองฟังคลิปดูก่อนเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูนะเดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคนะเพื่อนนะครับนี่สำหรับคนบางคนที่เขาอยากที่จะ เขาเรียกว่าเราอยากสื่อสารออกไปนะครับ นี่เป็นการติดต่อเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ บางคนที่เราส่งไปแล้วเราก็อาจจะติดตามนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าบางคนอ่านแล้วเขาจะฟังเขาจะดูทันทีนะครับหลายคนที่ผม ติดต่อไปเนี่ยพอเขา อ่านแล้วแต่เขาไม่ได้ดูข้างในก็มีนะครับ เราจนกระทั่งเราโทรไปแล้วถึงบอกว่าลองดูหน่อยเขาถึงได้ดูแล้วถึงปิ๊งขึ้นมาก็มีหลายท่านนะครับที่เป็นแบบนี้ นะครับหรือว่าบางคนอาจจะไวหน่อยส่งไปพอคุยปั๊บส่งไปปั๊บดูเลย แล้วก็อัปเกรดเลยก็มีนะครับแล้วก็กลางคืนก็ชวนเพื่อนมาด้วยก็มีนะครับผมช่วงแรกๆก็เป็นนะครับแต่บางคนเนี่ยผ่านไป 2-3 วัน ผมก็นึกว่าเขาดูเขาอ่าน เขาอ่านอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ดูเนื้อในไม่ดูคลิกเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ก็จนต้องโทรไปแล้วถึงรู้ว่ายุ่งมากเลยไม่ได้ทำนั่นทำนี่นะครับแต่อ่านอยู่แต่ไม่ได้ดูข้างในครับก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเหมือนต้นไม้นะครับเหมือนต้นหญ้าเนี่ยครับ เติบโต เวลาที่เหมาะสมไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะ ปิ๊งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมีวินัยนะครับถ้าเราต้องการที่เติบโตเป็น AMAT ผมว่าลองตั้งเป้าหมายการกระทำของเรานะครับสื่อสารวันละ5คน10คนนะครับลองดูครับ5คน10คนใช้เวลาช่วงเที่ยงก็ได้เลิกงานก็ได้สัก1ชั่วโมงมานั่งแชร์นะครับ นั่งแชร์ลิงก์ออกไปในเฟซบ้างในไลน์บ้างนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จได้ครับขอฝากพี่ๆเพื่อนเป็นกำลังใจนะครับ ฝากคาถาบทนี้นะครับ ท่องบ่อยๆ บุญนำพา สิ่งดีๆมาอรหังเมตตานะโมพุทธายะ สาธุ